สวัสดีค่ะ กิกี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 18 มิถุนายนนะคะ เริ่มที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำที่ Time Frame Daily กลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเมื่อวานเลยนะ เหมือนจะรักตรงนี้มากเลย เพราะฉะนั้นตรงทรงมันก็จะเป็นทรงเดิมนะคะ ก็คือมี ตัวของ Red Dot อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มีโอกาสกดดันให้ลงมาทดสอบ 1703.99 ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้างล่างยังไม่มี Blue Dot นะคะ อันนี้คือมุมมองของ D1 นะคะ เทรนก็ยังเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวสัญญาณเทรน CCI นั้นบ่งชี้ว่า แรงซื้อนั้นก่อตัวมาน้อยนะคะ แต่ว่าก่อตัวนะ แล้วก็แรงขายก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีแรงกดดันข้างบนนะคะ โอกาสที่จะลงมีมากกว่าประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าใน time frame ย่อยอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่เป็นวงกว้างกว่านี้นะคะ ไปเช็คที่ H4 นะคะ ที่ time frame H4 นะคะ ก็ยังติดอยู่ที่เดิมนะคะ ก็คือ resistance ที่ 17 เมื่อวานก็แถวแถว1729เนาะ วันนี้สร้างใหม่เป็น 1730 นะคะ แล้วก็มีสัญญาณ red dot ข้างบนแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะกดดันให้ราคาลงมา ที่เดิมเหรอ เมื่อวาน support ที่ลงไปทดสอบนะคะ ก็คือ 1716 แต่วันนี้สร้าง support ใหม่ตรง 1712.18 นะคะ ก็คือจะกว้างขึ้นนะทุกคน มีโอกาสลงไปนะคะ เพราะว่าข้างบนมี red dot มากดดันแล้ว แต่ข้างล่างนะคะ อาจจะมีโอกาสย่อกลับ แต่เทรนยังเป็น bullish นะคะ ยังเป็นขาขึ้น แต่ตัวสัญญาณเทรน CCI นั้นบ่งชี้ว่าแรงซื้อก็ไม่มี แรงขายก็ไม่มีนั่นเองนะคะ ก็คือมุมมองของ H4 คือมันจะ sideway ค่ะ แต่ว่าต้องตามดูในช่วงตลาดนิวยอร์กว่าแรงไหนจะมาก่อน แต่ว่าถ้ามีสัญญาณ Red Dot อยู่ข้างบนตั้งแต่ D1 H4 เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะกดดันให้ราคาลงนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามดูต่อเนื่องนะ เดี๋ยวไปเช็คที่ Time Frame H1 ก่อน ที่ Time Frame H1 สร้าง support ใหม่ตรงย่อยนะ 1723.55 นะทำทรงเหมือนเมื่อวานเลยก็คือทดสอบตรงนี้ก่อน มีโอกาสลงมาทดสอบตรงนี้ก่อน แล้วถ้าผ่านนะคะ มีโอกาสลงมาได้ถึงตรงนี้ 1712.18 เหมือนเมื่อวานทำลักษณะคล้ายๆกับเมื่อวานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ติดตามดูก่อนว่าผ่าน support 1723.55 หรือเปล่า ถ้าหลุด 1723.55 ลงมาได้ถึงแถวแถวนี้นะคะ 1712.18 แต่save save ไว้ก่อนก็เก็บแถว 1717.30 นะจ๊ะ แต่ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็จะ sideway ตุ้งแงวตุ้งแงวอยู่ระหว่าง 1723.55 กับ 1730.12 นะคะ วันนี้ก็ตามดูอีกทีนะคะ ก็มีข่าวนอกตารางเยอะด้วยเหมือนกันก็ระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ว่าจะสังเกตว่ามี red dot อยู่ข้างบนตั้งแต่ time frame H1 H4 แล้วก็ D1 เหมือนเมื่อวานเลย เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสทำทรงได้เหมือนเมื่อวาน แล้วก็ที่ time frame H4 เองนะคะ ถ้าแรงขายกลับมาได้ก็มีโอกาสลงมาได้ถึง 1712.18 นะคะ หรือว่าอาจจะหลุดลงมาถึง 1703.99 ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามดูนะคะ แต่ในมุมมองของกี้กี้มองว่ามันจะเด้งไปเด้งมาระหว่างกรอบนี้นะคะ ก็คือ ต้านที่ 1730.12 กับ support ที่ 1712.18 นะคะ วันนี้ก็ ระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ เพราะว่าข่าวในตารางเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ